สวัสดีค่ะ พี่แก้มนะคะ พี่แก้มเรียน Feeling Sight รุ่น สิบสอง ค่ะ พี่แก้มจะมาขอแบ่งปันเกี่ยวกับเรื่องของการเรียน Feeling Sight นะคะ อันแรกเลยพี่แก้มก็จะได้รู้ว่า เราอ่ะมี จิตเดิมแท้ของเราที่มีศักยภาพมากๆเลย แล้วก็เขาอยู่กับเราตลอดเวลา Feeling Sight ก็สอนให้เราสื่อสารกับจิตเดิมแท้ของเรานี้ ได้ด้วยวิธีตั้งคำถาม แล้วก็ การ วัดความรู้สึก การดูความรู้สึกของเราเนี่ย มันเป็นมาจากความคิดหรือว่ามาจากความรู้สึก ซึ่งเราก็จะดูได้จากภาพ หรือ เราก็สามารถที่จะนำไปใช้กับชีวิตประจำวันของเราได้ อย่างเช่นเราเห็น หรือเจอเหตุการณ์อะไรเนี่ย เราก็จะสามารถดูได้ว่าอันนี้มาจากความรู้สึกของเราหรือมาจาก ความคิดของเรา อันนี้ก็เราสามารถที่จะนำไปใช้ได้เลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยก็คือว่า พี่แก้มเนี่ยได้เข้ามาอยู่ในบ้านของอาริยา ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยพี่แก้มอ่ะก็ แอบแอบมองๆอยู่นะคะ ด้วยการอ่านหนังสือ ด้วยการฟังคลิป ฟัง YouTube ดูนู่นดูนี่ในบ้านอาริยานี่แหละ แต่ว่าเราไม่เคยที่จะเข้ามาสัมผัสกับบ้านอาริยาจริงๆเลยสักครั้ง เราได้แค่มอง เราได้แค่ดู เราได้แค่แอบ เราได้แค่ส่อง เราได้แค่อินไปกับบางสถานะหรือบางอย่างที่เราเจอเราได้ฟังมา แต่ว่าเราไม่ได้เคยเข้ามาจริงๆเลย Feeling Sight เนี่ยก็เป็นก้าวแรกที่พี่แก้มได้เข้ามา ในบ้านอาริยาเต็มตัว ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ได้รับความรักและก็ได้รับความอบอุ่นจริงๆ จริงๆจากความรู้สึกของเราจริงๆเลย ก็มันเป็นอะไรที่รู้สึกดีนะคะ แล้วก็เราได้สิ่งเหล่านี้เนี่ยมาฝึกฝนในชีวิตประจำวันของเรา ทุกวันทุกวัน แล้วก็ในในทุกๆวันเนี่ยก็จะมีกลุ่มสมาชิกของอาริยาเนี่ยให้เราฝึกฝนไปเรื่อยๆ ก็ดีนะคะ แล้วก็อยากให้ทุกท่านเนี่ย ได้เข้ามาเรียนจริงๆ ได้เข้ามาอยู่ในบ้าน เข้ามาอยู่ในบ้านของเราจริงๆนะคะ ก็ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ